สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เจอกับครูเก๋นะคะ ในวิชาสังคมศึกษา มาในรูปแบบของการคลิปวิดีโอนะคะ เพราะ เราก็จะไม่ได้เจอกันประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ครูก็จะมาสอนในวิชาสังคมนะคะ ตอนนี้ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ หยิบหนังสือสังคมขึ้นมาแล้วเปิดหน้า เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบ เรื่องของทรัพยากรนะคะ สินค้าและการบริการ การซื้อขายและการขาย การซื้อและการขายนะคะ การซื้อและการขายก็จะแยกออกมาเป็นเรื่องของทรัพยากรนะคะ ที่นำมาการ ที่นำมาใช้ในการผลิตสินค้าและการบริการนะคะ ทรัพยากรในการผลิตนะคะ ที่ สำคัญและจำเป็นนะคะ เป็นปัจจัยเลยนะคะ ที่ จำเป็นจะต้องใช้ในการผลิตสินค้าและบริการนะคะ ได้แก่นะคะ ดิน นะคะ แรงงาน ทุน แล้วก็ผู้ประกอบการนะคะ ที่ดินหมายถึงอย่างไร ที่ดินก็คือทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่ในดิน เช่นนะคะ พื้นดิน น้ำ อากาศ ป่าไม้ น้ำมัน และก็แร่นะคะ ส่วนแรงงาน แรงงานคือสิ่งที่ได้จากทรัพยากรมนุษย์นะคะ ซึ่งหมายถึงแรงงานที่ กำลังแรงงานนะคะ แล้วก็ความคิดนะคะ ในการทำงานนะคะ นี่คือได้จาก แรงงาน ส่วนทุนนะคะ ก็คือนะคะ เช่น เครื่องจักร เครื่องมือ สิ่งก่อสร้างต่างๆ ที่เอามาทำการผลิตนะคะ ส่วนผู้ประกอบการก็คือผู้ที่รวบรวมปัจจัย ในการผลิตต่างๆ เพื่อผลิตสินค้าและบริการออกมาให้เราได้ใช้กันนะคะ ตรงนี้ สิ่งที่อยู่รอบตัวของเราก็มีนะคะ สินค้าและบริการต่างๆมากมายนะคะ อย่างสินค้าที่ใช้ในครอบครัวและโรงเรียนนะคะ มาจากทรัพยากรต่างๆนะ เช่น ดินสอ กระดาษ ยางลบนะคะ ยางรถยนต์นะคะ นำมาจากไหน ดินสอ กระดาษ ทำมาจากอะไรคะ ต้นไม้ ใช่ไหมคะ เยื่อไม้ ใช้อะไรในการผลิต ก็ใช้เครื่องจักร แล้วก็แรงงานในการผลิตนะคะ ส่วนยางรถดินสอนะคะ หรือยางรถยนต์ ได้มาจากต้นยางพารานะคะ โดยใช้เครื่องจักรและแรงงานในการผลิตเช่นกันนะคะ ส่วนเสื้อผ้าที่เรานุ่งห่มเนี่ยค่ะ เครื่องนุ่งห่มต่างๆนะคะ ผลิตจากอะไรคะ ก็ผลิตจากเส้นไหม ฝ้าย ใยสังเคราะห์นะคะ โดยใช้เครื่องจักรและแรงงานโรงงานผลิต อ่า เนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะ เราจะเห็นได้ว่าการผลิตสินค้านะคะ และการบริการในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ต้องใช้ทรัพยากรต่างๆมากมายเลยนะคะ เอามาผลิตนะคะ ในการ ผลิตสินค้าออกมาในแต่ละชิ้นแต่ละอันนะคะ ที่ครูพูดมาทั้งหมดนี้เป็นสิ่งแวดล้อมนะคะสิ่งเป็นทรัพยากรนะคะที่เอามาผลิตนะคะผลิตสินค้าให้เราได้ใช้และการบริการในชีวิตประจำวันของเรานะคะ แล้ววันนี้เมื่อนักเรียนทุกคนดูคลิปของครูเสร็จอ่านหนังสือหน้าที่เจ็ดสิบสี่และเจ็ดสิบห้าในวิชาสังคมเสร็จให้นักเรียนหยิบใบงาน นะคะใบนี้นะคะซึ่งครูแจกให้นักเรียนทุกคนอยู่แล้วนะคะใบงานใบนี้นะคะอ่าครูจะแยกให้นะคะเป็นนะคะ เป็นใบงานมีสองข้อใหญ่นะคะเป็นทรัพยากรที่ บริการในครอบครัวและที่โรงเรียนด้านจะเป็นนะคะสินค้าและการบริการในครอบครัวและด้านล่างจะเป็นสินค้าบริการใน โรงเรียนนะคะให้นักเรียนแยกนะคะสามช่องนี้หนึ่ง สอง สามนะคะช่องที่หนึ่งผลิตจากไม้มีอะไรบ้างให้นักเรียนคิดนะคะนักเรียนลองคิดดูผลิตจากไม้มีอะไรบ้างผลิตจาก อะไรคะอ่าผลิตจากดินมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ผลิตจากพลาสติกมีอะไรบ้างที่อยู่ในครอบครัวของเราส่วนด้านล่างก็เหมือนกันนะคะให้นักเรียนลองคิดนะคะแล้วก็ลองทำดูนะคะ อ่าเสร็จแล้วก็ ให้ดูในหนังสือประกอบการเรียนรู้ไปด้วยนะคะคำตอบจะอยู่ในหนังสือเรียนนะคะสำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบแค่นี้แล้วเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเรื่องต่อไปนะคะส่วนคลิปนี้ขอให้นักเรียนทำใบงานและตั้งใจทำ และขอให้ทุกคนนะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ